สวัสดีครับ พบกับ Aek year you นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ หมา ดูหมาเร่ร่อนนะครับ เนี่ยครับ อืมไม่อยู่ ไม่มีไม่เป็นไม่ บ้านไม่มีที่หลักแหล่งนะครับ <coughs> ที่อยู่ไม่มี ช่วย หาบ้านหรือหาอาหารให้มันกินหน่อยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยนะครับ ช่วยสนับสนุนหน่อย กดไลค์กด กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ นี่ครับ อยู่ในในป่านะครับ มีแต่ มีแต่อ่างน้ำเฉยๆไม่มีบ้านไม่มี เรี่ยราดนะครับ ดูนะครับ